ที่นี้เรามีวิธีนับชาติตามแบบของเราไม่ใช่ว่าชาตินั้นคือเกิดจากท้องแม่แล้วเข้าโลงเป็นชาติหนึ่งเราไม่นับอย่างนั้นเรานับว่าจิตมันโง่ครั้งหนึ่งมีตัวกูเกิดขึ้นเป็นตัวกูมีอะไรเป็นของกูครั้งหนึ่งเราเรียกว่าชาติหนึ่ง เกิดแห่งจิตเกิดแห่งจิตครั้งหนึ่งเรียกว่าชาติหนึ่ง ในวันหนึ่งวันหนึ่งมันเกิดได้หลายชาติหลายสิบชาติหรือหลายร้อยชาติก็มีบางคนมันเกิดเก่ง เกิดตัวกูวันหนึ่งหลายร้อยครั้งก็มี ไม่กี่วันไม่กี่เดือนมันก็ครบแสนเหมือนกันครบหมื่นครบแสนเหมือนกันมันเกิดชาติเป็นตัวกูของกูเป็นทุกข์ทรมานเจ็บปวด เป็นชาติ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 อยู่แต่ละวันละวัน หลายสิบชาติ ถูกความทุกข์ กัดเอาครั้งหนึ่ง แล้วก็เรียกว่าชาติหนึ่งมันตายแล้วมันก็เกิดใหม่ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็เรียกว่าชาติ